เมืองทองทีวีพาสาวกกิเลนผยองเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณ เพื่อมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก คู่นี้ทำการแข่งขันเมื่อวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ กิเลนผยองต้องเจองานยากๆ 3 เกมหลังจากนี้ถัดไปนะครับเริ่มต้นด้วยการออกมาเยือนทีมสุพรรณบุรีทีมนี้นี่แหละครับก่อนที่กลางสัปดาห์ จะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็สุดสัปดาห์นะครับออกไปเยือนทีมชลบุรี FC บุรีรัมย์แล้วก็ชลบุรีเนี่ยกำลังลุ้นแชมป์กันอยู่ด้วยแล้วครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นกิเลนผยองตามหลังทีมบุรีรัมย์อยู่2คะแนนชลบุรี FC อยู่1คะแนนนะครับ เกมเยือนสุพรรณจำเป็นจะต้องมีคะแนนกลับไป SCG Stadium และถ้าเป็นไปได้3คะแนนเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นนี้ดากันทาราจิก ขาดผู้เล่นกำลังหลักไป2รายนะครับเมื่อสักครู่คิมดองจินสะสมใบเหลืองครบ แล้วก็ติดโทษแบน1นัด เช่นเดียวกับมาริโอยูรอฟสกี้ที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่เอาชนะสมุทรสงครามมาได้3-0นะครับ นัดนี้ก็ไม่สามารถที่จะลงสนามได้ พี่ตามวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับครั้งหนึ่งก็เคยเล่นให้กับทีมสุพรรณบุรี รวมไปถึงอาทิตย์ดาวสว่างนะครับหลายต่อหลายคนนะฮะเคย เล่นให้กับสุพรรณบุรีมาก่อนในสัญญายืมตัวครับ เนี่ยอาทิตย์ดาวสว่างครับเคยมาช่วยทีมสุพรรณบุรีตอนสมัยที่อยู่ดิวิชั่น 1ในส่วนของแฟนคลับ SCG เมืองทองแต่ของเราก็ตามมาให้กำลังใจหนาตาพอสมควรนะครับ ก็เรียกว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางใกล้ๆ1ชั่วโมงครึ่งนะครับการเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาสุพรรณบุรีแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณเยอะแยะเลยละครับไม่ว่าจะเป็น ตลาดร้อยปีตลาดสามชุกนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ถือโอกาสมาเที่ยว เมืองสุพรรณไปในตัวด้วยนี่ฮะจะเห็นภาพน่ารักน่ารักคือมากันเป็นครอบครัวอย่างที่เห็นนี่แหละครับใช้เวลาช่วงวันหยุดให้เป็นประโยชน์ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานยากของขุนพลกิเลนผยองนะครับในการที่จะเก็บ 3 คะแนน ในทุกๆนัดที่เหลือหลังจากนี้แต่ตราบใดที่ยังมีความหวังอยู่นะครับต้องพยายามทำเต็มที่ในทุกๆนัด แฟนคลับกิเลนผยองบางกลุ่มก็เดินทางมาเป็นขบวนมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของรถจักรยานด้วยนะฮะก็กลุ่มอุลตร้าไบค์นะครับอย่างที่เมืองทองทีวีของเราเคยสัมภาษณ์ไปว่าไม่ว่าจะเดินทางไปเป็นทีมเยือนทริปไหนพวกเขาก็จะเลือกที่จะปั่นจักรยานไป เนี่ยพี่ป๊อป <laughs> ท่าทางน่าจะเหนื่อยล้าจากการปั่นจักรยานพอสมควรครับ <laughs> ปั่นเสร็จเนี่ยแทบจะหมดพลังเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดไม่ได้นอนพัก นะเป็นกลุ่มอุลตร้าไบค์นะครับ ก็เรียกว่าแฟนคลับกิเลนผยองเข้ามาให้กำลังใจหนาตาอย่างอบอุ่นแบบนี้น่าจะทำให้นักเตะของเรามีกำลังใจในช่วง 8-9 เกมที่เหลือหลังจากนี้อีกด้วยล่ะครับ จบเกมจากสุพรรณบุรี FC แล้วก็อย่าลืมนะครับกลางสัปดาห์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดรีบๆจับจองตั๋วจากไทยทิเก็ตเมเจอร์กันนะฮะไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ และที่สำคัญวันนั้นน่าจะมีตั๋วผีออกมาจำหน่ายเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นแฟนคลับพันธุ์แท้ก็ จับจองกันก่อนแต่เนิ่นๆนะครับมาช่วยมาเชียร์กันนะฮะเพราะว่ากิเลนผยองของเรายังไม่เคยชนะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เลย เกมล่าสุดที่เจอกับบุรีรัมย์ก็คือ โตโยต้าลีกคัพนัดที่ 2 นะครับที่ SCG Stadium นั้นเล่นดีทีเดียวนะฮะเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายไม่มีโชค เนี่ยกองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราทยอยกันเข้าสู่สุพรรณบุรีสเตเดียมครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับ แฟนคลับตัวจิ๋วเนี่ย เยอะขึ้นนะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในฤดูกาลนี้ นี่คือส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้สโมสรของเราเดินหน้าต่อไปได้ก็คือกองเชียร์นั่นเองนะฮะ
เสียงดังๆหน่อย ดังอีก
เราเข้าสู่บรรยากาศภายในสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดกวินธรรมสัจจานันท์เป็นผู้รักษาประตู แบ็กซ้ายวิรวุฒิกาเหยม แบ็กขวาเป็นปิยพลผานิชกุล 2 เซนเตอร์นะครับอลิสบอด้ายืนคู่กับทศพลลาเทศ มิดฟิลด์ตรงกลางเอลิกพัทลู สารัตอยู่เย็นแล้วก็ดัสกรทองเหลานะครับกัปตันทีมตัวรุกฝั่งขวานัดนี้ใช้มิลานบูบาโรฝั่งซ้ายเป็นวุฒิชัยทาทองหน้าเป้าเคลตันซินวา เป็นการเจอทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งของกัปตันใหม่พานุพงษ์วงศานะครับแล้วก็พี่โก้ดัสกรทองเหลาครับ เป็นสุพรรณบุรีเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากทางฝั่งซ้ายมือไปขวามือทางจอโทรทัศน์ กิเลนผยองมาในชุดทีมเยือนเสื้อขาวกางเกงขาวถุงเท้าขาวครับ มิลาบูบาโรมีโอกาสได้กระชากทางฝั่งขวา วีรวุฒิกาเหยินทำชิ่งกับ วุฒิชัยทาทองแล้วโยนไปตรงเสาสองครับ แล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากเอลิกพาทาลูแม่ ลูกบอลมันเบาไปนิดครับไปเข้ามือกิติพงศ์ภูแถวเชือก โอกาสรุกของทางเจ้าบ้านบ้าง ส่วนใหญ่คู่นี้นะครับบอลจะอยู่กลางๆสนามซะมากกว่าละครับ นี่ฮะโอกาสยิงไม่ค่อยตรงกรอบกันสักเท่าไหร่นะครับช่วงครึ่งเวลาแรกนี่ครับผู้รักษาประตูของทั้งสองสโมสรแทบจะไม่ได้เซฟกันเลยละครับ เนื่องจากเป็นการวัดกันในเรื่องของมิดฟิลด์แดนกลาง มิลานบูบาโร มองเพื่อนแล้วไหลให้กับดัสกรทองเหลา ถูก ปรับทำฟาวล์ครับ ระยะหวังผลได้ ดัสกร ปั่นด้วยขวาโอ้ยังปรับจูเรด้าไม่ได้ ลูก หลุดออกเสาไปไกลมากเลยล่ะครับ ยอนลินสเตมันโยนมาตรงกลางวิรวิทย์กระเหยิมสกัดไม่ดีนะครับโรเบิร์ตคัลแลน แม่วอลเล่ได้ซ้ายเต็มๆ แต่ว่ามันหลุดเสาไปนี่ฮะอย่างที่บอกว่าทั้งคู่นี่ยังยิงไม่ตรงกรอบกันเลยละครับดัสกรพลิกมาแล้วเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดแต่ต้องยิงแล้วครับโอเคตันบอกว่ารออยู่ทางฝั่งซ้าย แหมจังหวะ พลิกของกัปตันโก้พลิกมาขนาดนั้นก็ต้องยิงแล้วครับ หมาใหม่ครับ สารัตอยู่เย็นเปิดไปชันหลับไปเข้ามือกิติพงศ์ภูแถวเชือก ปิยอนลินสเตมัน พลิกก็ยิงทันทีครับ จบครึ่งเวลาแรกยังเสมอกันอยู่0-0 ช่วง พักครึ่งเวลานะครับทางสโมสรสุพรรณบุรี FC นะฮะคุณท็อปนะครับก็ได้มีการเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับคุณป๊อกวิรักษ์หลัวทองรองประธานสโมสร SCG Muangthong United ของเรานะครับ เนื่องจากว่าทั้งคู่นะก็เป็นเพื่อนสนิทกันตอนสมัยที่เรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับปัจจุบันนี้ต่างคนก็ต่างทำทีมฟุตบอลคนละ สโมสรแต่ว่าความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่นะฮะมาร่วมอวยพรวันเกิดของคุณวิรักษ์หลัวทองในวันที่ 16 สิงหาคมพอดิบพอดีเลยละครับมาดู ไฮไลท์ในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับมิลาบูวโรแตะมาเข้าขวาเปิดไปเสาสองเปิดแรงไปครับไม่ตรงเพื่อนเลยแล้วก็เคลตันซินวาครับยิงด้วยซ้าย พยายามที่จะหาจังหวะยิงประตูกันให้ได้นะฮะแต่ว่าเนี่ยฮะ <laughs> อย่างที่บอกยังยิงไม่ตรงกรอบเลยละครับประตูทั้งสองฝั่งก็ยังไม่ได้เซฟกันเลย วุฒิชัยไทยทองไหลมาแม่จะไหลมาให้เคลตันซินวาครับแต่ว่าทางสุพรรณบุรีก็ยังสกัดเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด เคลตัน มองเพื่อนทางฝั่งซ้ายมีเติมแต่ขวาปิยพลวิ่งทำทางอยู่เคลตันใจร้อนครับตัดสินใจยิงด้วยขวา ลูกบอลมันก็ยังไม่ตรงกรอบอะครับสารัตอยู่เย็นลองยิงไกลเหมือนกัน แม่ก็ได้แค่ถากเสาไปได้ลุ้นหวาดเสียวเล็กๆน้อยๆทั้งสุพรรณบุรีเองก็นานๆล่ะครับมีโอกาสได้โต้กลับได้สวนบ้าง เนี่ยฮะแต่ว่าบอลมันก็ยังไม่ตรงกรอบกันทั้งสองสโมสรเลยล่ะครับ เคลตัน ทะลักมาถึงดัสกรลองส่องไกลอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ใกล้เคียงกว่าทุกๆครั้งนะฮะหลุดเสาไปนิดเดียว เคลตันซินวาพยายามจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวโยกเข้าในกรอบเขตโทษนะครับแต่ว่า แหมจะผ่าน 3-4 คนก็ยากแหละครับสารัตอยู่เย็นไหลให้กับดัสกรยิงไปฉลับละมิลานบูบาโรโอ้โหยิงเข้าไปแต่ก็ไม่ได้ประตูแล้วครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน นี่ฮะลูกยิงฉลับของดัสกรทองเหลาครับ ยิงไปฉลับแล้วมิลานน่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้านิดๆแหละครับ ลูกสวนกลับของทางสุพรรณบุรี FC ครับ ชาหลิวชาปุยทำชิ่งกับจักรพันธ์พรใสนะฮะว่าซ้ายหลักยืนไม่ดีครับยิงตักไปเข้ามือของกวินโอ้โหแล้วจังหวะจ่ายของดัสกรทองเหลาให้กับวุฒิชัยทาทองครับแต่หลบมาได้แต่ว่าเจ้าตัวพยายามจะให้ชัวร์กว่านี้นะฮะ ก็เลยถูกแย่สกัดจากทางฝั่งสุพรรณบุรีออกไป แล้วฟรีคิกของจักรพันธ์พรใสก็ไปตรงตัวกวินธรรมสัจจานันท์ละครับ โอกาสลุ้นท้ายของ SCG Muangthong United จากกสิเดชเวทยาวงศ์ครับ แตะมาเข้าขวาแล้วก็ลองยิงทันทีและลูกตั้งเตะของดัสกรทองเหลาก็ลึกไปเข้ามือกิติพงศ์ภูเถาเชือก วีรวุฒิกาเหยมโยนมาเสาสองมิลานต้องวิ่งมาประคองครับมองเพื่อนเพื่อนไม่เติม พยายามจะดึงบอลไว้กับตัวนะฮะนี่ฮะหาโอกาสจะเปิดด้วยขวาให้ได้แล้วครับ ล็อกมาเข้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งตรงนั้นสุพรรณบุรีก็เต็มไปหมดแล้วละครับลงมารับแน่น ประจบเกมการแข่งขันนะครับ สุพรรณบุรี FC ก็เสมอกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไป0-0นะครับ และผลคู่อื่นนะฮะทีมบุรีรัมย์เอาชนะทีม Air Force ไปได้2-0 ก็ฉีกหนี SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราออกไปเป็น4คะแนนครับช่วงจบเกมการแข่งขันนะครับทางสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดสตาฟโค้ชเองและทีมงานก็ได้มีการนำเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ให้กับคุณวิรักษ์โหลทองรองประธานสโมสรกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับวันที่ 16 สิงหาเป็นวันครบรอบวันเกิดของคุณวิรักษ์โหลทองก็ขอให้บอสนะครับมีความสุขมากๆในวันเกิดในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับท้ายที่สุดนี้หวังว่าสโมสรของเราจะจบฤดูกาลนี้ด้วยตำแหน่งแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2014 นะครับ Happy Birthday ครับ